สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมโค้งสุดท้ายหลักกิโลเฮียนผีไอ้พามครับ ฝันพี่เล็กครับงวดนี้วันที่หนึ่งธันวาคมหกหก เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่าคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนานะครับทุกสิ่งทุกอย่าง ขึ้นอยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคล มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ว่ากันบ่ได้เนาะครับเนาะเรื่องแบบนี้เรื่องลี้ลับเรื่องที่แนมบ่เห็นนี่ ว่ากันบ่ได้ครับ พี่เล็ก เพิ่นซื้อเลขไว้ก่อนที่เพิ่นจะ เห็นเลขที่บ่าวหนองไปจุดธูป เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันก่อนที่บ่าวหนองจะไปจุดธูปแล้วเพิ่นก็ซื้อก่อน เพิ่นบอกว่า บ่ฮู้ ว่ามันสิถูกหรือบ่ถูกแต่ว่า ไอ้พาม มันไปบอกเลขเอื้อย พอตื่นเช้ามา แลงมา เอื้อยก็มาเห็นคลิปบ่าวหนองที่ไปขอเลขหลักกิโลแต่เอื้อยบ่มีเวลา ได้มาเว้ากับบ่าวหนองเพราะว่าเอื้อยยุ่งงานอยู่ บ่าวหนองก็เลยว่า คือสิมาบอกช้าแท้ว่าซั่น ช้าเร็วก็บ่เป็นหยัง มันก็ยังทันอยู่เอามาบอกกันเอามาเล่าสู่กันฟัง อ่ะ งวดนี้ สิเป็นตัวใด คลิปฝันบ่าวหนองบ่าวหนองก็ลงให้ฟังแล้วเนาะ คลิปฝันบ่าวหนองบ่าวหนองก็ลงให้ฟังแล้ว แล้วก็ ผู้ใดได้ฟังบ่าวหนองก็ขอขอบพระคุณ ที่เขามาแปลฝันให้บ่าวหนองนำเด้อครับเด้ออย่าลืมซื้อไว้นำแน่ล่ะบ่แม่นว่าแปลให้ซื่อๆแล้วบ่ซื้อซื้อติดไว้นำ เพราะว่าหยัง บ่าวหนองอาจจะฝันดีแต่ว่าแปลเลขบ่เป็น อาจจะเอาโชค มาฝากทุกคนก็ได้ นะครับเนาะเอา บัดนี้มาเว้าเรื่องพี่เล็กครับเพิ่นบอกว่า บักพามมัน ไปหาเอื้อย เพิ่นว่าจั่งซี้ มันบ่อยากได้หยังดอกเพิ่นว่า เพิ่นว่าไปขอเหล้า อยากกินเหล้าคือเก่า แต่ว่าของวดนี้ขอขอสองขวดหน่อยเพิ่นว่าจั่งซี้นะ ขอสองขวดหน่อยซะได้บ่เพิ่นว่า เพิ่นก็ว่า บัดนี้มันก็ซี้เลขเพิ่นว่า มันก็ซี้เลขมันยืนมาอีกข้างหนึ่ง มันยืนมาอีกข้างหนึ่งปกติสิยืนอีกข้างข้างที่มี หนึ่งห้า โอ้มีเออหนึ่งห้ากับ สี่หนึ่ง ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อแต่ว่ามื้อคืนที่เพิ่นฝันมายืนอีกฝั่งหนึ่งบัดนี้ มายืนอีกฝั่งหนึ่งฝั่งที่เป็น เลขห้าสาม แล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์เก้าปกติสิยืนฝั่งนั้นบัดนี้มายืนฝั่งนี้แล้วก็เอานิ้วสองข้างมือสองข้างนี่ นิ้วสองข้าง ซี้ไปใส่เลข พราหมณ์ว่าอย่าลืมเด้อว่าซั่น อย่าลืมเด้อถ้ามีโชคขอสองบัง พี่เล็กเราก็ว่ามันบ่ยากดอกพราหมณ์เอ้ยว่าซั่น ลองเบิ่งเราก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นเราก็เลยมานั่งคิดพิจารณาเลขของเพิ่นเพิ่นว่า คิดอยู่ดนเติบได้บ่าวหน่องว่าสิจับเลขตัวใดหรือสิเป็นตัวใด แต่ว่าอันนี้คือความเชื่อของเอื้อยเอง ความเชื่อของเอื้อยเองแต่ว่าเอื้อยสิให้บ่าวหน่องเป็นคนมาบอก เอฟ ซี เอื้อยมักแบบนี้เอื้อยซื้อตัวนี้ เอื้อยก็เลย จัดตัวนี้ไว้ ซื้อบ่หลายดอกเพิ่นว่าซื้อบ่หลายซื้อไว้ตัวละห้าร้อย แล้วก็เลขบ่อ่านนำ เลขบ่อ่านนำเพิ่นว่าเพราะว่าเขามา เขามาขายเพิ่นว่าเขามารับซื้อ เขาให้เวลาแค่บ่กี่ชั่วโมง แต่ว่า เลขบ่อ่าน เอื้อยก็เลยซื้อไป ถือบ่ถือก็อย่าว่ากันแต่ว่าอย่าลืมแตกสองตัวออกนำเพราะว่าเอื้อยซื้อไว้สามหาง เพิ่นว่าเอื้อยซื้อไว้สามหาง ก็คือ ห้าสามศูนย์ เก้าห้าสาม แล้วก็ห้า ศูนย์เก้า ซื้อไว้สามหาง อย่าลืมแตกสองตัวออกนำเพิ่นว่า ไผมักสองตัวก็ซื้อเอาแต่เอื้อยแตกไว้เบิดแล้วล่ะ เอื้อยแตกไว้เบิดแล้ว ก็เลยว่า มาเว้าสู่ฟัง แล้วก็เอื้อยก็ซื้อเลขธูปบ่าวหน่องไว้นำเก้าสองสาม ซื้อไว้คือกันเก้าสองสาม บ่แม่นบ่ซื้อซื้อคือกัน ซื้อทั้งเลขธูปแล้วก็ซื้อทั้งเลขฝันแล้วก็ซื้อเลขฝันในหลักกิโล ซื้อหมดเพิ่นว่า ว่าแต่เป็นเลขบักพามเพิ่นว่าเอื้อยซื้อเบิด ก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่ง พี่เล็กครับเพื่อมักไปนำกันดอก จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งงวดนี้เลขสิเข้าหรือบ่เข้าอันนี้ก็บ่มีผู้ใดบอกได้ครับ แต่ว่าเพิ่นฝันเพิ่นก็เลยเอามาบอกสู่ฟังเพิ่นว่าเพิ่นฝันหลายมื้อแล้ว แต่ว่าบ่มีโอกาสได้คุยกัน มันมาให้เพิ่นก็มาให้มื้อ ที่บ่าวหน่องกำลังนั่งอัดคลิปอยู่ แล้วก็เลขฝันบ่าวหน่องบ่าวหน่องก็ลงให้เบิ่งแล้วเนาะครับเนาะ จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งขนาดนี้เสื้อยังบ่ได้เปลี่ยนเลยปกติสิเปลี่ยนเสื้อถ่ายคลิป บ่ได้เปลี่ยนเลยครับก็เว้าต่อเลย อัดคลิปเจ้าของแล้ว เลขพี่เล็กก็เด้งขึ้นมาเลยก็เลยได้คุยกัน ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นความเชื่อครับ มักไผมักมันบ่าวหน่องอาจสิพูดมากแน่เพราะว่าหยังคันบ่าวหน่องบ่เว้าบ่าวหน่องก็ คงสิบ่ฮู้เรื่องกันว่า ความเป็นไปเป็นมามันเป็นจังไดครับ ก็มีทั้งคนด่าคนชมสิให้บ่าวหน่องเฮ็ดถูกใจทุกคนมันก็คงเป็นไปบ่ได้เนาะครับเนาะเอามาย้ำเลขพี่เล็กอีกรอบนึงครับผม ห้าสามศูนย์ เก้าห้าสามแล้วก็ห้าศูนย์เก้าครับผม แล้วเพิ่นก็ซื้อเลขถูกบ่าวหน่องไว้นำที่บ่าวหน่องไปจุดขออ้ายเพิ่น เก้าสองสาม ไอ้เล็กไอ้พี่เล็กเพิ่นซื้อเพิ่นบอกว่าบักพามมันมาบอกเลขเอื้ออีกแล้วบ่าวหน่อง ขอขอมันยามใด ถือยามนั้นเพิ่นว่าขอมันยามใดก็ถือยามนั้น งวดบางหันก็ หนึ่งห้าโอ้ห้าหนึ่ง เนาะ ที่ว่า อันนี้ก็ห้าหนึ่ง พอบัดนี้มากอะ มาเก้าศูนย์ กับหนึ่งสี่ มางวดนี้บ่แน่ อาจสิถือสามตัวตรงๆก็ได้ อีหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดแล้วเพิ่นว่าเอาก็บ่แน่เนาะครับเนาะ ก็คือว่าแหละทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับเลขที่มีเลขมันก็มีเข้ามีหลุดครับ เลขมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาบ่มีผู้ใดกำหนดได้บ่มีผู้ใด ให้ได้ดอกว่าการันตีได้ว่าเลขมันสิออกมาตัวนี้กะซั่นก็คง ก็สิซื้อเลขตัวเดียวนั่นล่ะ บ่ต้องไปไสดอกคันคิดคันคิดว่าแล้วก็ คันว่ามันหลอกได้ปานนั้น นะครับเนาะ ของมันอยู่ทางใน ก็จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อเลขฝันพี่เล็กครับ โค้งสุดท้ายเลย มาแบบให้โค้งสุดท้ายแบบ จังใดล่ะ บ่าวหน่องก็รอเพิ่นคือกันเด้บ่แม่นว่าบ่รอเด้รอรอว่าเพิ่นสิมีฝันมีหยังมาฝากทุกคนบ่ ก็มีอีหลีครับ บ่าวหน่องก็เลยได้เอามาเว้าสู่ฟัง ลองเบิ่งครับเด้อหลักกิโลผีไอ้พามครับ มักบ่มัก ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจล่ะครับเนาะบ่าวหน่องก็พยายามหาตัวเลขมาฝากทุกคน เดี๋ยว บ่าวหน่องสิสรุปเลขให้บ่เดี๋ยวเบิ่งก่อน ถ้าบ่าวหน่องว่างบ่าวหน่องก็สิมาสรุปเลขให้ ว่าเลขของไผของไผแน่ถ้าบ่าวหน่องบ่ว่างก็คงสิบ่ได้มาสรุปเลขให้เนาะครับเนาะก็สิลงให้เบิ่งให้เรื่อยๆแล้วก็ ให้ทุกคนได้พิจารณาเอา งวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกเฮามารับโชคนำกัน ก่อนปีใหม่ครับ แล้วก็มา เปิดกระเป๋ารอรับโชคได้เลยไผซื้อตัวใดไว้ก็ให้ได้รับโชคไปนำกันสู่ผู้สู่คน เลขฝันบ่าวหน่องก็หลายคนก็มาแปลให้แต่มีแต่เลขตัวงามๆบ่าวหน่องก็จดไว้เมิดสู่โตนั่นล่ะ บ่าวหน่องก็ ถามว่าบ่าวหน่องมักตัวใด บ่าวหน่องก็มัก มักเด้อ ที่มักนะ หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งเก้า สามห้า เลขทะเบียนรถคัน คันคันอีกคันหนึ่ง สามห้า นี่แหละที่บ่าวหน่องมัก แต่ก็มาตรงกันก็เลขฝันพี่เล็กนำ แล้วก็มันไปตรงกันก็เลขหลักกิโลนำจะได้ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้องวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกขอให้ทุกคนโชคดีคิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนาสวัสดีครับ